เพียงเธอมองให้ลึก มองให้ซึ้งถึงในดวงตา
พี่เห็นว่าออนทำงานหนัก แล้วก็ทำงานดึกบ่อยอะจ้ะ พี่เลยจัดวิตามินมาให้บำรุงนะ
ขอบคุณมากนะคะพี่อิด พี่อิดเป็นพี่ชายที่น่ารักที่สุดในโลกเลยค่ะ
นี่อิน
อิน ค่ะ อินเอง อิน อินมาที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วอินกลับมายังไงจ๊ะ อินเพิ่งมาถึงเมื่อเช้าค่ะ อินคิดว่า อินจะกลับมาอยู่กับพี่อิด พี่ออน แล้วก็คุณแม่
จริงเหรออิน พี่ดีใจมากเลยนะ
พี่ก็ดีใจเหมือนกันจ้ะ
เออจริงสิอิน คุณพ่อล่ะ
คุณพ่อคะ พี่กับพี่ออนส่งของขวัญมาให้อินด้วยอะค่ะ
โอ๊ย
คุณพ่อ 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 คุณพ่อเป็นอะไรไหมคะคุณพ่อ คุณพ่อ คุณพ่อ คุณพ่อเป็นอะไรไหมคะคุณพ่อ คุณพ่อทำใจดีๆไว้นะคะคุณพ่อ คุณพ่อห้ามทิ้งอินไปไหนนะ นะ
อิน เลิกโกรธแม่เขา ให้อภัยเขานะ ที่เขาทำไปเนี่ย เพราะความไม่รู้ ให้อภัยเขานะลูก
คุณพ่อ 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 พ่อฟื้นเดี๋ยวนี้นะพ่อ คุณพ่อพูดถึงพี่อิดกับพี่ออนทุกวัน ท่านบอกว่า โทรคุยก็ไม่เหมือนได้เจอ ท่านอยากเจอพี่ทั้งสองคนมาก
พี่เองอะ อยากไปหาคุณพ่อมากนะ แต่ว่า
คุณแม่ไม่ให้ไปใช่ไหมคะ แม่บอกอินว่าแม่รู้สึกผิดที่ทิ้งอินกับคุณพ่อไป แต่อินไม่เชื่อหรอกค่ะว่าคุณแม่รู้สึกอย่างนั้นจริงๆอะ
ยายอิน จะมองแง่ในแง่ร้ายอย่างนั้นนะ
ถ้าคุณแม่ยอมรับผิด ท่านก็คงรู้สึกผิดจริงๆอิน เชื่อคุณแม่เถอะนะ ค่ะ อินเชื่อพี่อิดกับพี่ออน
คุยอะไรกันอยู่เหรอลูก เรายังมีเวลาคุยอีกตั้งนาน แม่ว่าตอนนี้ ลงไปทานข้าวก่อนดีกว่าไหม
ดีค่ะ กับข้าวมื้อแรก ที่อินจะได้ทานกับคุณแม่ แล้วก็พี่อิดพี่ออน ไปกันเถอะค่ะ
มื้อแรก แล้วก็เป็นมื้อสุดท้ายของแกด้วย นางปีศาจ
คุณอินคะ
มีอะไร
คุณหญิงให้เชิญไปพบที่ห้องหนังสือค่ะ เห็นบอกว่ามีเรื่องสำคัญจะคุยด้วยค่ะ คุณอินมาแล้วค่ะคุณหญิง
สมวงไปได้ละ
ค่ะ
คุณแม่มีธุระอะไรจะคุยกับอินค่ะ
อินมาอยู่ที่บ้านฟ้าหยาด แม่ก็มีความลับของบ้านฟ้าหยาด ที่อยากจะให้อินได้รับรู้ไว้
ความลับของบ้านฟ้าหยาด
คุณหญิงจะทำอะไรคุณอิน
ตามแม่มาสิ ห้องใต้ดินเนี่ย เป็นความลับของบ้านฟ้าหยาดมานานแล้ว มีเพียงแค่คนในตระกูลมหาเวท กับคนใช้เก่าแก่เท่านั้นน่ะ ที่จะรู้แล้วเข้ามาในห้องนี้ได้
ทำไมบ้านฟ้าหยาดต้องสร้างห้องใต้ดินไว้ด้วยคะ
ไม่ใช่ทางนั้น ทางนี้
คุณแม่จะทำอะไรอ่ะ ปล่อยนะ ปล่อยเอ็น ปล่อย เอ็นบอกให้ปล่อยเอ็นปล่อย เอ็นบอกให้ปล่อย
ชอบในสิ่งที่ฉันทำไงล่ะ
เอ็นบอกให้ปล่อย ปล่อย เอ็นบอกให้ปล่อยเอ็น
มานี่ แกฆ่าทุกคนในคฤหาสน์นั้นหมดแล้วใช่ไหม แกถึงได้มาที่นี่
เอ็นมาที่นี่เพราะเอ็นต้องการให้แม่รับผิดชอบชีวิตเอ็นปล่อยเอ็นเดี๋ยวนี้นะ
แกไม่มีสิทธิ์มาสั่งฉันนะ
คุณแม่อย่าทำให้อินโกรธ ถ้าอินโกรธ คุณแม่คงรู้นะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฉันไม่กลัวแกหรอก ไม่ต้องมาขู่ฉัน ถ้าแกมองตาฉันไม่ได้ ฉันก็ไม่มีทางที่จะเป็นอะไรไม่ได้หรอก แกต้อง นางอิน แกจะหนีไปไหน นางอิน นางอิน นางปีศาจ แกออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ฉันบอกให้แกออกมาเลยนะ นางอิน แกหนีฉันไม่พ้นหรอก ตอนนี้แกทำอะไรฉันไม่ได้หรอก ฉันเป็นปีศาจ ฉันไม่คิดเลยนะว่าแกจะเลวได้ถึงขนาดนี้ เลวถึงขนาดที่จะฆ่าลูกในไส้ของตัวแกเอง ถึงเวลาแล้วที่แกจะต้องชดใช้ในสิ่งที่แกทำกับพ่อ และฉัน มองตาฉัน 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 แล้วแกจะได้กลายเป็นหิน มอง ปล่อยฉันนะ